สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราอยู่ใน เกม Simple Sandbox ซึ่งมันมีอัปเดตใหม่นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเวอร์ชันอะไรเดี๋ยวผมขึ้นตัวหลังตัวเลขให้แล้วกัน โอเค ซึ่งมันจะมีเครื่องดนตรีเพิ่มเข้ามานะ วันนี้ผมจะมาทำการ อะไรวะ What โอเควันนี้ ผมจำบทไม่ได้ วันนี้ผมจะมารีวิวของเพิ่มเข้ามาใหม่ และของที่ต้องเติม โอเค ไปกันเลย ก่อนอื่น ผมขอ อย่างหนึ่งนะ ทำไม เกมมันอัปเดต ทำไมเวลาเราลุกออกจากโซฟาหรือเก้าอี้ทำไมเราชอบติดอยู่ตลอดเลยวะทำไมคนอื่นมันไม่ติดวะทำไมผมมันติดตลอดวะ ผมก็งงนะ โอ้ย นั่งใหม่ดิ ติดอีกอะ ติดอะไรอะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่หน้า ของ อะไรวะ เมนูของ Simple Sandbox กันเราไปกันเลย โอเคนะครับเราก็มาถึงหน้าเมนูแล้ว นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เวอร์ชันนะ V.1.6.70 เวอร์ชันนะครับ นี่ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาเลย นี่นะครับ70เวอร์ชันนะครับ นี่อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาเลย นี่นะครับ นั้น หมานั่นเอง โอเค เดี๋ยว โอเคนะครับ ถ้าเราจะเอาไอ้เครื่องดนตรีเราต้องดูโฆษณานะ สี่อันมันจะได้จำกัดเลยไม่จำกัดนะครับ จะได้ไม่จำกัด โอเค นี่ครับก็จะมีสุนัขเข้ามา
หมู่บ้านไหนสีชมพูวะเฮีย
คำหยาบ
คำหยาบ
คำหยาบคาย
โอเค
ไปน้องหมูตัวเล็กแค่นี้ แล้วก็มี skin ใหม่เข้ามานะคะ ก็หา ที่จะเป็นอันนั้นนะครับ จะเป็นสควิดเกมนะ นี่ หาก่อนครับ ก็จะมีนี่ ก็จะเป็นอันนี้พอผมกดใช้มันก็จะ เข้ามาในหน้านี้นะ มันต้องสุ่มหรือว่ามันต้องทำอะไร ใครรู้คอมเมนต์นะครับ ผมยังไม่รู้เลย ไปกันที่ อย่างที่สองครับโหมด อันนี้นะครับโหมดใหม่ เล่นจนมาถึงเลเวล3แล้ว คือผมก็จะ ไม่รู้อะไรมากนะครับเพราะ มันอัปเดตนะครับ ผมก็จะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามา อีกนะครับ ขอขอบคุณคนที่กดติดตามให้ผมมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามประมาณ 66 คนแล้วก็ขอขอบคุณคนที่กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย